แนะนำการตรวจสอบนะคะ หากเขตเข้าไปใน ช่องทางของเขตพื้นที่นะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีสามสถานะนะคะ ก็คือว่า สถานะที่เป็น สีเทาแบบนี้นะคะ สีเทาเนี่ยคือโรงเรียนเนี่ยยังไม่ได้ กดส่งข้อมูลมานะคะ ท่านอาจจะต้องเข้าไปดูว่าโรงเรียนนี้นะคะ ซึ่งจะปรากฏตรงนี้นะคะ ว่ารอการยืนยันจากทางโรงเรียนนะคะ ท่านก็ต้องตรวจดูว่าโรงเรียนเนี้ย เขาได้แนบเอกสารมาครบถ้วน ถ้าแบบนี้แสดงว่าโรงเรียนเขาอาจจะไม่ได้อยากจะขอมานะคะ ก็คือยังไม่สมบูรณ์นะคะ ท่านก็ ลองดูโรงเรียนนี้นะคะสองโรงเรียนนี้สถานะภาพก็คือ หากโรงเรียนสองโรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนที่เขตพื้นที่เนี่ยได้คลิกยืนยันข้อมูลแล้ว เมื่อเราคลิกที่ปุ่มจัดเรียงลำดับนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะขึ้นสองโรงเรียนนี้ เท่านั้นนะคะ ดังนั้นโรงเรียนที่เป็นปุ่มสีเขียวนี้แสดงว่าเป็นโรงเรียนที่เขายืนยันข้อมูลมาแล้วนะคะ แต่ว่าเขตพื้นที่อาจจะยังไม่ได้ตรวจ วิธีการตรวจนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมมูลค่าส่งเสริมผลิตหลักๆนะคะ ท่านก็ต้องดูความเรียบร้อยนะคะ งบประมาณที่ของบประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ มีรูปภาพนะคะ มีเอกสารนะคะ ซึ่งท่านสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ เอกสาร นะคะ ถูกสั่งปริ้นมาจากระบบหรือยัง ถ้าถูกสั่งปริ้นมาจากระบบจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลายเซ็นครบถ้วนนะคะเสร็จแล้วท่านก็ไปดูที่ โครงการ ตัวโครงการนี้นะคะ ท่านก็เลื่อนไปดู แนะนำให้ดูยอดวงเงินค่ะ นะคะอ่ะก็ สามหมื่น นะคะ ว่ากิจกรรมตรงไหม เพราะเห็ดนางฟ้าปลูกผักปลอดสารพิษนะท่านก็ไปดูว่าตรงนี้เขาก็ เพาะเห็ดนางฟ้า ปลูกผักนะคะ แต่เขาใช้คำว่าสวนครัวแบบมาตรฐานเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ย ท่านอาจจะคงจะต้องอาจจะต้องให้โรงเรียนเนี่ยแนะนำโรงเรียนน่ะให้ไป เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นคลิกที่อื่นๆนะคะ ท่านสามารถที่จะประสานกับทางโรงเรียนนะคะ ให้ไปในส่วนที่ตรงนี้นะคะ ไปแจ้งกับผู้รับผิดชอบ ให้ไปเปลี่ยนคลิก คลิกปุ่มตรงนี้เป็นอื่นๆ หรือนะคะ ให้โรงเรียนนะคะ แก้จากกิจกรรมตรงนี้ก็ได้ แต่ท่านต้องไปดูที่แบบประมาณการเขาด้วยนะคะ ว่าการประมาณการ ที่แนบลงมาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะเขาบอกปลูกผักปลอดสารพิษ ดังนั้นแปลงมาตรฐานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในนี้นะคะ แต่เขามีการซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ งบประมาณ สามหมื่น บาท ตรงนี้นะคะ หากถ้าท่านท่านไม่สามารถยืนยันได้ เนื่องจากว่าจะมีปัญหาในการพิจารณานะคะ เนื่องจากว่าในแบบคำขอกับในเอกสารประมาณการไม่ตรงกัน อย่างนี้นะคะ แนะนำให้ท่านแจ้งโรงเรียนให้แก้ไขโครงการ แล้วก็ให้อัปโหลดภายในวันนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ อย่างโรงเรียนนี้อ่าขอดูนะคะ โรงเรียนนี้ อ่าดูสิคะเขาทำอะไร เขาทำบอกว่า เลี้ยงปลาดุกเพาะเห็ดปลูกผักสวนครัวอื่นๆ เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ งบประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ท่านก็ต้องมาดูว่าเอกสารเขาถูกต้องไหม ซึ่งเอกสารเนี้ยแน่นอนค่ะ ถ้าปริ้นมาจากระบบนะคะ ก็ ครบนะคะ เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วมาดูโครงการ อ่ะโครงการ ท่านก็มาดูโครงการว่าเขามีเอกมีกิจกรรมเนี่ยตามนี้ไหมโอเคนะคะ เสร็จแล้วท่านก็ไปดูว่า เขาประมาณการมานะคะ เนี่ยปลูกผัก เพาะเห็ดนางฟ้าอ่ะปลูกผักปลอดสารพิษตรงไหม เนี่ยมันไม่ตรงแล้วนะคะ เนี่ยไม่ตรงละ เนี่ย อันเนี้ยไม่ตรงละ เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์อ่ามีนะคะ เพาะเห็ด ตรงไหม ตรง แต่ตรงเนี้ยเป็นปลูกผักสวนครัว แปลงมาตรฐานอย่างเงี้ย ท่านควรให้เขาไปคลิกเลือกอื่นๆ แล้วพิมพ์คำว่า ปลูกผักปลอดสารพิษ นะคะ ตรงนี้ ท่านต้องประสานกับทางขึ้นไปดูข้อมูลนะคะ ท่านต้องประสานกับทาง ผู้รับผิดชอบนะคะ หรือผอ.โรงเรียนตามเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ อันนี้เป็นข้อแนะนำเบื้องต้นก่อนที่ท่านจะไป คลิกยืนยันข้อมูลนะคะ